สายขายใจที่บอกช้ำเธอใจดำทั้งอกหักให้รักฟัง
โอ้ยเขาไม่เห็นหน้าป้าแหวงเลย ใส่แมส ถอดแมสมองไม่เห็นหน้า
ฟัน ฟันป้าไม่มีเนาะป้าก็อายก็ฟันป้าออกหมดปากแล้วลูก
<laughs> ถอดออกเลยมองไม่เห็นหน้า
จะไปใส่ฟันปลอมไม่ยาย
นี่ถือกระทงใหม่ก่อนนะป้าแหวง อ่านั่นแหละถือกระทงเต้นไป
ขายใจเสือไปแทบตัวให้
เต้นไปเลยครับเต้นไปเลย ถ่ายวีดีโออยู่
โปรดยื่นมือรับไว้ใจดีดี ไม่มีใจถ้าใจแลกเอาไป
ฟันไม่มีเนาะไปยิ้มไม่ไม่เห็นฟัน
<laughs> อ่าเต้นไปเลยครับเต้นไปเลย
ฟันไม่มีด้วย
<laughs>
ส่งไปให้พวกไอ้หนุ่มมันดูนะ
อ่าครับผม
ส่งท้ายรำวงเก้ารอบช่วงนี้ครับผม
<laughs>
ไอ้หนูก็เลยบ่มาล้อมเป็นหมู่กัน
หนูยังไม่เมาเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวให้ย่าใส่แว่นมองไม่เห็น เออสวยลูกสวย แต่ไม่ทำไมหนูไม่เห็นเท้าเลยลูก ต้องใส่เห็นเท้าด้วย
ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำใจ แต่ตกลงคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลันคอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันแค่มันคอยนอนยัง โอ้โห เธออยู่
เดี๋ยวให้ย่าใส่แว่นก่อนนะลูกให้ เอานะ โอ้สวยสวยสวยเอาถอดแว่นนี่ นะถอดแว่นสวยเว้ย
ลมจันทร์ ลม
โอเค
เคยสุขเคยสมแต่หน้าร้อนใจ ร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดาย
อ่าสวยครับลูก
ใครก็